เหล็กกัลวาไนซ์ทาสีทับได้ไหม ถ้าทาแล้วมันดีกว่ายังไงคะ
เมื่อพูดถึงเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทานต่อการกัดกร่อนและเกิดสนิมได้ยากคงหนีไม่พ้นเหล็กกัลวาไนซ์หรือเหล็กชุบซิงค์นะฮะเนื้อผิวจะขาวๆที่ลูกค้าหลายคนเนี่ยมักนิยมเลือกใช้ มันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าเหล็กดำทั่วๆไป ถึงแม้เหล็กกัลวาไนซ์จะแข็งแรงทนทานต่อการเกิดสนิม แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสขึ้นสนิมนะ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นรอยต่อรอยเชื่อมรอยตัดนะฮะเหล็กกัลวาไนซ์ประเภทนี้ไม่สามารถใช้สีน้ำมันทั่วไปทาทับได้เนื่องจากผิวมันมีความมันวาว สีที่ทาทับได้คือสีที่มีประสิทธิภาพการยึดเกาะผิวได้สูง ทนทานไม่ลอกล่อน หรือรองพื้นชนิดพิเศษ Wash Primer นะครับ ปัจจุบันมีหลายยี่ห้อมาก วิธีหาซื้อให้ถามหาสีทาเหล็กกัลวาไนซ์แบบ ทู in วัน นะครับ เลือกใช้ได้ตามใจชอบเลย ทาแล้วมันดียังไง ถ้าพูดถึงความจำเป็น อาจจะไม่ต้องทาก็ได้ครับ เพราะมันทนอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องการความสวยงามและความทนทานเพิ่มขึ้น สอง เท่า ลูกค้าสามารถเลือกทาได้เลย และถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆสาระที่เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไว้ด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ